ได้ค่ะ
มาด้วยกันก็เผื่อเขาจะเอารายละเอียดมีแพทย์มาเออดี เนี่ยเขาตัดต่อได้ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสเขาตัดได้จ้ะ
ถือได้ไหม
จ้ะ
โฟกัส โฟกัสมันมาก ปิดเพลง โอเคเนาะ โอเคค่ะ อยากจะให้พูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานอบรมครรภ์คุณภาพ สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้สักนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะก็งานนี้นะคะโรงพยาบาลรามคำแหงก็ตั้งใจที่จะจัดการอบรมครรภ์คุณภาพเรียกว่า Healthy Moms and Baby สองพันยี่สิบสาม นะคะตลอดทั้งปีเลยก็ทุกทุกสามเดือนเนี่ยเราจะมาเจอกันก็เพื่อเปิดการอบรมให้ความรู้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านด้านต่างๆนะคะซึ่งเรามีกันครบวงจรกันเลยทีเดียวก็มีทั้งสูตินรีแพทย์ กุมารแพทย์เด็กแรกเกิดแล้วก็กุมารแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆนะคะเพื่อให้คุณแม่เตรียมพร้อมรวมถึงนักกายภาพนักโภชนาการนักกำหนดอาหาร แล้วก็ยังมีเดี๋ยวสักครู่
หมอ
โอ
ไม่เป็นไรพูดต่อ
ผิวหนัง
เคนะอ๋อโอเคค่ะแล้วมีแพทย์
ได้เลยค่ะ
ผิวหนัง
แพทย์ผิวหนังเพื่อดูแลความสวยงามนะคะของคุณแม่อีกด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็จากการที่จัดงานต่อเนื่องเนี่ยค่ะ ในทุกๆเดือนอย่างนี้เนี่ยค่ะ ได้รับการตอบรับจากคุณแม่ๆยังไงบ้างคะในการเข้าร่วมงาน
ทุกสามเดือน
ค่ะก็เรามีการจัด
เอาทุกสามเดือน
จัดการอบรมครรภ์คุณภาพเนี่ยทุกสามเดือนนะคะก็จะแบ่งเป็น คุณแม่ที่เริ่มตั้งครรภ์ใหม่ๆก็ตั้งแต่ หนึ่งถึงหก เดือนกับคุณแม่ที่ใกล้คลอดตั้งแต่หกเดือนถึงเก้าเดือนนะคะก็เรามีการอบรมเพื่อให้คุณแม่เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะลูกน้อยของเขา ทำให้ เดี๋ยวนะมีอะไรอีกนะ
ก็
อ๋อการตอบรับใช่ไหมโทษที
การตอบรับค่ะ มีคุณแม่เข้าร่วมมากน้อยยังไง
โอเค โอเคสำหรับการตอบรับเนี่ยเรียกว่าเสียงตอบรับดีมากๆเพราะเราตั้งใจจัดงานนี้เต็มที่ก็เนื่องจากที่ทางโรงพยาบาลเองเนี่ยก็ห่างหายจากการจัดงานไปนานนะคะโดยเฉพาะช่วงโควิดพอช่วงนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ มาร่วมเจอกัน แล้วก็ให้ความรู้การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการเสวนากับแพทย์เฉพาะทางด้านต่างๆด้วย อีกทั้งยังมีการออกบูธนะคะบูธเพื่อให้คุณแม่เนี่ย สนใจแพ็กเกจต่างๆหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ในครั้งนี้นะคะซึ่งน่าจะเป็นถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตเหตุการณ์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของทั้งคุณพ่อคุณแม่และก็ลูกน้อยด้วยค่ะ
ค่ะถามในส่วนของคุณหมอบ้างอะค่ะผู้ที่เข้าอบรมในงานครั้งนี้อะค่ะจะได้รับความรู้ประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยค่ะแล้วก็ในระหว่างที่คุณแม่ตั้งครรภ์ หนึ่งถึงหก เดือนมีอะไรที่ต้องดูแลเป็นพิเศษบ้างอะค่ะ
ค่ะหมอเชื่อว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่นะคะ คงคาดหวังว่าการตั้งครรภ์ในแต่ละครั้งจะต้องได้คุณแม่ที่แข็งแรงขึ้นได้ลูกที่แข็งแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการอบรมในครั้งนี้เราก็มุ่งหวังให้คุณแม่ได้รู้ถึงสรีระที่เปลี่ยนแปลงฮอร์โมนต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงอาการต่างๆที่เกิดจากการตั้งครรภ์บางคนอาจจะเกิดความกังวลไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครนะคะทางโรงพยาบาลเราเองก็ได้ให้ความรู้ในด้านนี้นะคะให้คุณแม่ได้ใกล้ชิดกับคุณหมอได้ได้ถามได้มีการพูดคุยแล้วก็คลายความกังวลรวมทั้งได้ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะให้คุณแม่นำไปใช้ปฏิบัติในช่วงที่เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นนะคะรวมถึงทางเราเองก็มีคุณหมอทางด้านต่างๆที่จะให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นทางโภชนาการนะคะคุณหมอทางด้านเบาหวานโดยตรงนะคะหรือคุณหมอทางด้านผิวหนังนะคะคุณพ่อแม่บางคนนะคะก็จะกังวลว่าจะปรึกษาใครดีนะคะหมอแนะนำว่าการอบรมที่โรงพยาบาลรามคำแหงเราตั้งใจทำในครั้งนี้นะคะเปิดโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมและก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องรวมถึงนำไปใช้ได้จริงนะคะ
ค่ะอย่างในช่วงระหว่าง หนึ่งถึงหก เดือนน่ะค่ะคุณแม่มักจะพบปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาบ่อยที่มาปรึกษาคุณหมอบ้างอะค่ะ
ค่ะในช่วงการตั้งครรภ์ หนึ่งถึงหก เดือนนะคะสิ่งสำคัญก็คือคุณแม่มักจะมีสรีระที่เปลี่ยนแปลงอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงร่างกายที่เปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งนี้มีความสำคัญมากบางคนอาจจะกังวลมากถึงขนาดนอนไม่หลับหรืออาการบางอย่างไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะสิ่งเหล่านี้ทางโรงพยาบาลรามคำแหงเห็นถึงความสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการเล็กน้อยจนถึงอาการรุนแรงนะคะสามารถเข้ามาปรึกษาสามารถเข้ามานำความรู้ที่เราได้จัดทำการอบรมในครั้งนี้นำไปใช้ปฏิบัติได้จริงนะคะรวมถึงได้พูดคุยแล้วก็ใกล้ชิดกับคุณหมอโดยตรงนะคะซึ่งจะทำให้ข้อมูลถูกต้องนะคะ
ค่ะเห็นในส่วนของโรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยค่ะก็มีในส่วนของแผนกพวกกุมารแพทย์อะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะมันมีหลากหลายสาขามากอยากให้พูดถึงตรงนี้นิดหนึ่ง
ค่ะก็เรามีเราเป็นโรงพยาบาลที่เรียกว่าก็มีครบทุกแผนกนะคะครบทุกศูนย์ที่เกี่ยวกับการการตั้งครรภ์ของคุณแม่คือเริ่มต้นตั้งแต่ทั้งทั้งสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เริ่มฝากครรภ์เริ่มตั้งท้องเอ่อรวมถึงระยะเวลาที่ตั้งท้องเราก็มีการจัดอบรมแล้วก็การดูแลสุขภาพในด้านต่างๆอย่างที่อาจารย์พูดไปนะคะแล้วก็ยังมีหลังคลอด แผนกเนอร์เซอรี่หรือแผนกเด็กต่างๆเราก็มีทั้ง ไอ ซี ยู เด็ก ซึ่งเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ไม่ว่าจะมีการกังวลไข้ลูกไข้ขึ้นชักหรือมีอาการอะไรในตอนตอนในตอนกลางคืนดึกดื่นแค่ไหนแล้วก็พร้อมให้บริการนะคะ
ค่ะก็คือในการอบรมครั้งต่อๆไปที่จะมีทุกสามเดือนเนี่ยค่ะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่สนใจเนี่ยค่ะคือสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารอยากให้ฝากเพจของโรงพยาบาลสักนิดนึงอะ
ค่ะก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจที่จะเข้าร่วมอบรมกับโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะอบรมครรภ์คุณภาพของเราเราจะมีการจัดการอบรมทุกสามเดือนนะคะติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง Facebook Fanpage โรงพยาบาลรามคำแหงหรือ ไลน์ แอท ราม Hospital นะคะ
ค่ะ
แต่มันเต็มเร็วมาก